สวัสดีครับ ผมเบอร์นะครับ ตอนนี้คุณอยู่ในช่องมักละเบ๋อGAMERครับ และตอนนี้ผมอยู่กับเว็บกระทิง หนึ่งสองสาม ดอท คอม นะจ๊ะ และคลิปนี้นะครับผมจะมานำเสนอเทคนิคส่วนตัวนะ ย้ำนะครับ วงเล็บใหญ่ๆว่าส่วนตัวนะ ในการทำกำไรนะ จากเกมสล็อตนะ เกมที่ผมจะเลือกมาในวันนี้นะครับ เป็นเกมที่มีชื่อว่า Candy Bonanza ของค่าย pg สล็อต นะจ๊ะ เกมตู้ลูกกวาดหันษานี่เองนะตอนนี้ผมพกทุนมาประมาณ ห้าพันเอ็ด นะ ประมาณ ห้าพันเอ็ด ห้าพันสอง นะ เทคนิคของผมก็คือการทำกำไรเพียง ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของทุนที่พกมานั่นก็คือผมจะสามารถทำกำไรได้ประมาณ ห้าร้อย บาทนะ ประมาณ ห้าร้อย บาทนะ ต้องลองดูกันนะว่ามันจะได้หรือเปล่านะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของผมนี่ ลุยนะฮะ เริ่มต้นนะ หลักการง่ายๆนะครับของการเล่นสล็อตนะครับ หนึ่งเนี่ยคุณต้องมีเป้าหมายก่อนนะคุณต้องมีเป้าหมายว่าคุณจะทำกำไรเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าแน่นอนนะฮะ เราไม่ควรจะหวังสูงนะครับ และการเลือกเกมโดยส่วนตัวเนี่ยนะ ถ้าผมจะทำกำไรจากเกมพวกนี้นะ ผมจะเลือกเกมที่มันมีหน้าเพาใหญ่ๆนะ มีหน้าเพาใหญ่ๆ แล้วก็ไม่มีการซื้อฟรีสปินนะครับ ส่วนใหญ่นี่จะเป็นการหมุน auto ล้วนๆเลยนะครับ เพราะว่าการหมุน auto นี่มันจะกระจายความเสี่ยงได้เยอะกว่าในการเพียงซื้อ spin เพียงครั้งเดียวนะเพราะการซื้อ spin เนี่ยมันมีขีดจำกัดนะครับ ในการหมุนว่ามันมีหมุนจำกัดครั้งนะ แล้วก็ตัวคูณที่จำกัดนะครับ แต่ว่าถ้าเราเล่นเกมที่มันไม่มีซื้อ spin เนี่ยมันก็จะคูณไปเรื่อยนะครับ แล้วแต่จังหวะมันมา ผมก็คิดว่ามากระจายความเสี่ยงกับเกมพวกนี้น่าจะดีกว่านะ เดี๋ยวผมหมุนไปเลยครับ ตอนนี้ผมหมุนไป ห้าสิบ ครั้งนะ auto spin กับ bet สี่บาท อ่านะฮะ มาดูกันยาวๆนะครับ การเล่นเกมที่จะทำกำไรพวกนี้นะ อย่าไปใจร้อนนะ เกมใจร้อนนี่มักจะไม่รอดสักคนเลยนะ ต้องใจเย็นๆแล้วหนึ่งครับ อย่าโลภด้วยนะ แนะนำว่าอย่าโลภนะครับ ได้เท่าไหร่พอแค่นั้นนะครับ แล้วก็ในการสมมุติถ้าเกมมันไม่เข้าที ถ้าเราจะเสียนะครับ ให้หยุดนะ ถ้าใจเราเริ่มสั่นนะครับ หรือถ้าคิดว่าเรายอมรับกับผลที่มันจะเสียได้ คือจัดไปเลยนะ แต่ส่วนใหญ่จะรับกันไม่ได้นะครับ พอรับกันไม่ได้ พอมันเสียปุ๊บเราก็จะไปเติมเงินมาเล่นใหม่นะครับ ทำให้เรายิ่งหัวร้อนนะครับ แล้วมันจะยิ่งเสียไปหน้านะครับ ความใจร้อนไม่ทำให้เกิดอะไรดีขึ้นเลยนะครับ อ่ะหมุนไปฮะ ตอนนี้ผมยังไม่บวกนะฮะ เบสสี่บาทเหลืออีกสี่ครั้งครับ auto spin ที่ผมเลือกเกมนี้นะครับ เพราะว่าเวลามันบวกเนี่ย เวลามันบวกใช่ไหม มันก็จะมีตัว Y ออกมาด้วยนะครับ ทำให้เรามีสามารถที่เราจะคูณตัวแบบตัวสัญลักษณ์เพิ่มได้อีก เออ เนี่ย ปุ๊บ มา ค่อยเป็นค่อยไปฮะ ลุยกันยาวๆครับ เดี๋ยวจะลองดูว่าสิ่งที่ผมคิดมาเนี่ย มันจะถูกต้องหรือเปล่านะครับ ใครมีอะไรดีๆก็มาแชร์คอมเมนต์กันได้นะ เทคนิคการเล่นของแต่ละคนอาจจะแตกต่างกันไปนะ เพราะว่าเกมมันมีให้เลือกหลากหลายนะครับ แต่ละเกมเนี่ยมันก็จะมีวิธีการเล่นที่มันแตกต่างกันไป เอานะ เอาฮะ free spin เข้ามา เรียบร้อยครับ free spin เข้ามาหมุนสิบ free spin ครับ เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องใช้เกมที่มีหมุน free spin ทั้งทุกอย่างนะครับในสล็อตนะ เออเนี่ยหมุนมาครับนี่คูณไปเด้เออเนี่ยเห็นไหมวายมาแล้ว เอาดิเออเนี่ยเห็นไหมบวกไม่เยอะครับ แต่บวกเรื่อยๆ นั้นเน้นแบบเน้นถี่เอานะ ไม่เน้นปั้งเดียวนะ ใจผมจะวาย สวยงามครับ แปดสิบเจ็ดบาทครับผม อ่าทุนเหมือนจะกลับมาแล้วนะ ทุนเหมือนจะกลับมากับหมุนอีกเจ็ด free spin นั่นก็น่าจะเป็นกำไรนะ โอเคครับ โอ้โหวายมาครับ สวยงามฮะ ลงมา คูณไปสิ free spin มาอีกไหม มาอีกไหมน้ำมาอีกแล้วฮะ นี่พอมันได้เตะเชือกเข้ามันก็จะเป็นสักประมาณนี้นะอ่าหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทครับ สวยครับ อ่า ได้หมุนอีกหมุนสิบ free spin แต่หมุนสิบ free spin แบบนี้น่าเหมือนมีแววจากเกลือนะบางอย่างเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรที่มันได้มาฟรีๆยกเว้นที่เว็บมันจะแจกเราจริงๆ อ่าลูกอมฟ้าลายไหมลูกอมฟ้าลายนะเรียบร้อยครับวายมาฮะ ได้ไหมฮะไม่ได้ฮะเพราะว่าวายไม่มีตัวต่อมา อ่าได้มาหนึ่งร้อยแปดบาทครับ หมุนลงมาโอ้โหสวยงามครับ เวลาเข้า free spin เกมนี้นะครับเวลาวายมันไม่แตกมันก็จะยังคงอยู่ที่เดิมของมันนะฮะหน้ามึนไม่ไปไหนนะครับจนกว่ามันจะแตกนะจะกว่าจะเจอเม็ดลูกอมที่ใช่ เออเอาดิเอาดิ นี่ฮะบวกเล็กๆฮะ สิ่งเล็กๆที่เรียกว่าบวกนะฮะ <laughs> อ่ามานะอ่ะตอนนี้บวกมาแล้วครับประมาณสองร้อย นะครับ สองสามร้อยแล้วฮะตอนนี้ ขออีกสักสองร้อยได้ไหมจ๊ะ ได้ไหมจ๊ะเออนี่เนี่ยใจเย็นๆเล่นกับมันนะ เน่สวยงามครับ ห้าพันเจ็ดร้อยแล้วครับตอนนี้ เฮ้ยแจ๋วเลยฮะ ตอนนี้ได้เป้าแล้วนะ ตอนนี้ได้เป้าผมเรียบร้อยแล้วนะครับเหลืออีก เท่าไหร่ครับเหลืออีกสิบ free spin นะ ยาวๆเลยฮะตอนนี้ เนี่ยมันก็จะเริ่มแตกน้อยลงฮะ พอผมบวกเยอะมันก็จะแตกน้อยลงฮะ เออเอาเนี่ยครับที่เหลือนี่ประมาณ เจ็ดแปด free spin นี่คือกำไร ที่แบบเกินเป้าผมแล้วนะถือว่าเป็นกำไร นะ มา สามอะ สองครับผมอ่ายังบวกให้อีกยี่สิบแปดบาทนะ โอ้โห ไม่ธรรมดา เอา ห้าพันแปด เฉยเลย เออ เอา ลุยไปฮะ อยากบวกก็ให้ลุยไปฮะ นี่ฮะ เทคนิคง่ายๆเลยนะ สำหรับผมนี่คือเล่นเบ็ดที่มันต่ำที่สุดนะ แล้วก็หมุน auto spin ยาวๆนะครับ แล้วก็ตั้งเป้าไว้อย่างที่ว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ นี่คือไม่มากไม่น้อยเลยนะ เออ ถือว่ากลางๆนะครับ สำหรับทุนเท่านี้ ได้แล้วครับ ค่าแรงขั้นต่ำนะ โอ้โห เขียวมา อ่ะ หมุนให้มันหมดเลยแล้วกันนะ หมุนให้มันหมดเลยครับ เพราะว่าตอนนี้ถ้าหมุนหมดนี่ก็ สี่ สี่สิบหก นะ ก็ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ บาทนะครับ ก็ได้ประมาณ ห้าพันเจ็ดร้อย นะ จากการคำนวณแล้วนะ ก็ยังถือว่าได้นะ เผื่อมันจะมีอะไรเข้ามาอีกนะครับ แต่ถ้าเสียไปหมดนี่ก็ไม่เป็นไรนะ เพราะว่าเรายังคงกำไรแล้วก็ยังตรงเป้าหมายที่เราตั้งเป้าไว้อยู่ เอาละฮะ สวยงามครับ เออ น่า ใครสนใจนะก็สามารถสมัครมาเล่นกับผมได้นะครับ ผมก็จะได้รับค่า Affiliate ด้วย <laughs> ที่ทำคลิปขึ้นมาเนี่ยเพื่อหาคนนะมาต่อค่า Affiliate ให้ผมนะ มาเป็นสมาชิกกระทิงด้วยกัน เออ เนี่ยเล่นง่ายๆไปเลยแบบนี้นะ อย่าไปนะครับ คาดคั้นกับเกมแบบนี้มากนะ เล่นช้าๆนะฮะ ช้าๆได้พาเล่มงามเสมอแน่นอนครับผม เนี่ยวันนี้ผมจะมาแบบเสียงอ่อนเสียงนุ่มนะ เพราะวันนี้ผมใจเย็นมากๆนะ วันนี้ตั้งเป้าไม่เยอะ ส่วนใหญ่เวลาผมเล่นเกมแบบนี้เนี่ยผมจะแบบ ชอบเล่นแบบพวกเกมที่มันซื้อ free spin เนี่ย เพราะว่ามันได้ทีมันได้เยอะแล้วมันได้เร็ว แต่ว่าถ้ามันเสียมันก็เสียเร็วเหมือนกันนะครับ ใครชอบเกมแบบไหนก็สามารถเลือกเล่นได้เลยครับ ตามใจชอบครับ เพราะว่าเว็บนี้นะครับมันมีเกมให้เลือกตั้งสี่ค่ายเกมยักษ์ใหญ่เลยนะ pg Joker โอ Play แล้วก็ Black Magic นะจ๊ะ อ่ะและอีกหนึ่ง free spin สุดท้ายสวยงามครับ ตอนนี้บวกมา ห้าพันเจ็ดร้อย นะกำไรประมาณ ห้าร้อย นะก็ได้ประมาณ เก้าเปอร์เซ็นต์ ได้ประมาณ เก้าเปอร์เซ็นต์ ไหมโดยประมาณ เก้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับที่ผมตั้งไว้นะครับ ผมตั้งไว้ ห้า นะ บวกเพิ่มมา สี่เปอร์เซ็นต์ ก็โอเคนะสำหรับวันนี้นะครับ ใครนะครับที่ชอบเทคนิคดีๆแบบนี้นะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เบอร์คนนี้นะครับ และวันนี้นะครับผมต้องขอลากันไปก่อนแล้วครับผม สวัสดีครับ